มันดูเหมือนอีพวกแบบคุณหนูไฮโซแบบเออ feel รายการบ้านแบบคาเดเชียนอืม
เออใช่ใช่ใช่
นี่บ้านบ้านดัมเมเชียน
บ้านเดเมเชียน ไม่ใช่ลักษณะตัวนะคะ ปากค่ะ เหมือนหมาปากหมานะคะ
แม่ก็เหมือนกันนะบ้านเชียนเหมือนกัน
อะไรคะ
เชียนหมาก
คนละเชียนเลยเหรอ
เออเหรอ
เรา
อืมเออ
เรา เราตระกูลเชียนเหมือนกันเหรอ
ใช่แม่แต่แม่เป็นเชียนหมากโอ้โหจะต้องเอาพ็อปม่วงไปแบบโอ้มีข้างหลัง
แต่คนละเชียนกัน โอ้โห
ก็ feel
มีฉากด้วย
feel สแตนเชียร์งานกีฬาสีเหรอ
อืม
stage แล้วเดี๋ยวมึงเจอสตวงค่ะคอนเซปต์คอนเซปต์คอนเซปต์ของกูค่ะสตวง
ใช่ค่ะ ทันโทษนะแมงหวี่นี่จะตามตอมไปทุกที่เลยหรือไง
อ้าวมันตอมอะไรอ่ะแม่ปกติอ่ะ
ตอมขี้ค่ะ
เออใช่ค่ะแม่
ตอมขี้ค่ะ
อุ้ยไม่กล้าปัดเลยพอมันมาอยู่ตรงหน้าแล้วตอมพี่ก๊อฟเสร็จมาตอมหน้ากูอีแมงหวี่ช่วย
แม่เอาเอฟเฟกต์ตาม่วงไหมเดี๋ยวไปต่อยให้
เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยดูกัจจิอ่ะ
<laughs>
ง่วงอ่ะ
ตอนดูฉันเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เธอถ่ายไปแล้วเหรอ
อ้าว
โอ้โหโอ้โห
เห็นไหมความสนุกมันผ่านไปเร็วเออเออ
ใช่ถ้าอะไรที่สนุกหรือดีแล้วมันจะรู้สึกว่ามันผ่านไปเร็ว
มันจะแบบมันแป๊บเดียวเลย
หรือเราเรียกว่าลักษณะเหมือนผีผ่านก็ได้
นะเป็นทางเหรอเป็นทางเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
แมงหวี่อย่างปลาไว้ที่นี่เลยอ่ะอีดอก
มันคล้ายๆเหมือนแอร์เหมือนกันเนาะ
แอร์อะไรอ่ะ
แอร์โฮสเตสเหรอ
แอร์แห่แอร์แห่
แอะแห่
ตลกเหรอ
แอะแห่
ตลกเหรอ
ตื่นเช้าอะ
อ๋อคุณผู้
เล่นเล่นกันไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้คุณผู้ชมเขารอตั้งตารอพี่มิวเลยเออมาน้อยแต่มานาเขาบอก
ใช่ แล้วดู แล้วดูซี landscape ตรงเนี้ยมันเป็นเนินลาดลงไปอย่างนี้
อืม
อืม
เนาะ
อ่า
แล้วพอมีน้องสาวอยู่ตรงกลางอ่ะ
อืม
มันถูกต้องมากตามหลักฮวงซุย
เข้าเทศกาลเลย
เทศกาลอะไรคะ
อืมเชงเมง
เชงเมง
เข้ามาเชงเข้ามาเชงเข้ามาเชงเหม่งตื่นตื่น
อ๋อเพลงเป็นเพลง
เพลง ใช่เข้ามาเชงเข้ามาเชงเข้ามาเชงเหม่งตื่นตื่นเหม่งเชงเหม่งใช่
อ๋อของพัทยางของพัทยางเข้าใจเนกะเชงแล้วก็เมงตึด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 เนกะเชงแล้วก็เมงตึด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 
เหม่ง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 
เอาเลยแกโดดเลยแกโดดเลย
กะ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 เป็น
อ่า
feel กระโดดออกจากเกาะนะ ไม่ใช่กรอบนะกระโดดจากเกาะเป็นเกาะรัตนโกสินทร์
นางก็นางก็พยายามทำอะไรอยู่วนแบบคล้ายๆที่เดิมเนาะเออเมื่อก่อนนางล่าสัตว์ตอนนี้นางเล่นล่าเริงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เออมันก็วนๆอย่างเงี้ย
ก็ต้องล่าต่อไป เป็นแคตตากรีล่า
คล้ายๆสีสันก็จัดจ้านนะ
เออ อ่า
ถ้าทางก็จัดว่า
<laughs>
ไม่ create รู้ไหมทำไมมวกเหล็กคนไม่เรียกว่ามวกเหล็ก
ทำไม
ตอนขับรถมามันคดเคี้ยวปะ
อ่า
มันคดเคี้ยวมากมันแบบมีโค้งมีแบบอ้อมมีอะไรอย่างงี้
อืม อ่า
สมัยก่อนไม่ได้เรียกว่ามวกเหล็ก
อ่าเรียกว่า
สมัยก่อนน่ะคือเวลาขับรถมาปุ๊บอะเวลามันโค้งมากอะเด็กมันเลยอ้วก
เขาก็เลย
เขาก็เลยเห็นว่าเอ้ยอะไรเยอะแยะแถวนี้แถวนี้มันมีแต่อ้วกเด็ก
อ๋อ
เขาเลยเรียกว่าแถวนี้เรียกว่าอ้วกเด็ก
อ้วกเด็กอ้วกเด็กแล้วมันก็เลยเพี้ยนมาเป็นมวกเหล็กเนี่ย
ใช่แต่พอดีแต่พอดีสมัยก่อนน่ะตอนอาจารย์หมาเขามาตั้งรกรากที่เนี่ยเขาเดินมาเห็นเขาบอกเอ้ยพูดคำนี้ไม่ดีมันแบบไม่ดีท่านเลยมาดูฮวงจุ้ยให้ท่านเลยมาบอกอุ๊ยงั้นให้เรียกว่ามวกเหล็กดีกว่าใช่พี่โมเขาก็เลยมาแล้วเขาก็เลยจัดการเปลี่ยนไปอำเภออำเภออะไรเปลี่ยนหมดเลย
อ่า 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 อ่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวกูมากูไปเช็คจุดมีชื่อเสียงก่อน กูลืมเช็คเลยว่าจุดมีชื่อเสียงอยู่ตรงไหนงั้นกูจะไปถ่ายตรงนั้น
ต้องอ้วกเด็ก
เออตรงอ้วกเด็กเหรอ
อ้วกเด็กอืม
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องปลอมค่ะ
อืมแป๊บนึง
กูเล่าเรื่องนี้มาในรถอีปอนถามเรื่องจริงเหรออืมแล้วตอนนี้ยังถามอีกเรื่องจริงเหรอ
จริง สักพักแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะกลายเป็นทะเลนะเพราะนางกระโดดเรื่อย
มึงอย่างนี้ขานางก็เก็บซับได้เยอะเลยดิ
ๆอืม
เส้นเลือดมันโค้งอย่างนี้เลยอะโค้งแบบวน
ก็โอ้โห
<laughs> วนเวียนอย่างนี้เลยอะพี่ก๊อฟไม่ควรฮวงจุ้ยนะพี่ก๊อฟควรห่วงข้อเข่าตัวเองด้วย
เออ take care yourself นะ
<laughs> นางไม่ควรปล่อยผมมันนางควรปล่อยวางอะ แก่ปานนี้แล้ว
ว้าย ว้าย
ว้ายล้ม ล้มมึงระวังเมื่อกี้พี่ก๊อฟล้มมาอาจเกิดสึนามิได้นะคนอื่นเจอผู้ชายแล้วเขาลิกๆเนาะพี่ก๊อฟเจอผู้ชายแล้วลิกเตอร์เลยอะวัดเป็นแบบสั่น
เออ สั่นสั่น
สั่น
สั่นเหรอเจ็ดจุด
สั่น
การสั่นระดับริกเตอร์เลยเห
แปด
เพราะ
รอ
เออ
ว่านางคือแผ่นดินไงอืมมันต้องวัดเป็นสั่นอย่างไงนะ
สัญลักษณ์เวลาคุยกับเพื่อนก็คือมึงเจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปด
คนนี้ดีมากอะไรเงี้ยเออ
ลิกเตอร์อืมขนาดแผ่นดินยังไหวเลยอะพี่ก๊อฟไม่ไหวเลยอะ
เทยเที่ยวไทย